จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็พบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐนะจ๊ะของวันที่ 8 กันยานะจ๊ะก็มีมาให้คือเก่าเนาะ มีทั้งของรัสเซียนะจ๊ะของเยอรมันแล้วก็ของอังกฤษคือเก่าเนาะจ้ะแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนะจ๊ะ เราก็มาขอกำลังแรงใจนะจ๊ะ จากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนนะจ๊ะก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ฝากช่องน้องซ่อน ชาแนลไว้อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า จากก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐวันที่ 8 กันยาเนาะจ้ะเราก็มาเบิ่งผลที่เราให้ไปก่อนเนาะจ้ะของวันที่ 7 กันยาเนาะจ้ะว่าที่เราให้ไปนี้ผลออกมาเป็นจังไดเนาะ เราก็ไปเบิ่งผลของหุ้นแรกก็เนาะจ้ะของหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ หุ้นรัสเซียเราให้ไปฟัน0จ้ะ วิ่งรูด1กับ0ผลที่ออกมาเนาะจ้ะบนก็ออกเบิ้ลตอง4คือเก่าเนาะจ้ะ3ตัวเนาะ ล่างออก18เฮากะเข้าล่างเนาะจ้ะเนาะ เขาล่างเป็นตัววิ่งรูด1เนาะจ้ะก็ออก18จ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียจ้ะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางมาเนาะจ้ะสำหรับผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูดเนาะตัวนี้ก็จะเข้าให้อยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งผลต่อเนาะจ้ะสำหรับผลของ หุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ หุ้นอังกฤษนะจ๊ะจากที่เฮาให้ไปฟัน0จ้ะ วิ่งรูด9กับ0เฮากะไปเบิ่งผลนะจ๊ะบนออก937จ้ะ ล่างออก81เฮากะเข้าบนนะจ๊ะเข้าบนเป็นตัววิ่ง9เนาะจ้ะเนาะ กะ เข้า เป็นจังไดเนาะผู้ที่เบิ่งช่องน้องซ่อน ชาแนลจะเบิ่งคลิปนี้ ของรัสเซียออกขออภัยแต่ของอังกฤษจะพากันได้หลายได้น้อยกันบ่สำหรับผู้มัก จะวิ่งเนาะจ้ะเนาะ จะเฮาก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลของ หุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ หุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟัน2จ้ะ วิ่งรูดก็ให้2กับ3เนาะจ้ะเนาะ ผลที่ออกมาจะบนออก309จ้ะ ล่างออก03เฮากับเข้าบนล่างเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเป็นตัววิ่งฟันวิ่งตัววิ่งรูดนะจ๊ะ บนเฮากับเข้าเป็นตัววิ่ง3เนาะจ้ะออก309ล่างเฮากับเข้าเป็นตัววิ่งรูด3เนาะจ้ะก็ออกไป03เนาะ จ้ะสำหรับเยอรมันนะจ๊ะหุ้นเยอรมันก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะสำหรับผู้ที่ เอาไปเป็นแนวทางนะจ๊ะก็เข้าเกือบทุกมือเนาะจ้ะสำหรับผู้มักฟันยิงรูดเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งผลกันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะแนวทางของหุ้น3รัฐนะจ๊ะ วันที่8กันยาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากะไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐวันที่8กันยานะจ๊ะเฮาก็ให้แนวทางถึงหุ้นอังกฤษ หุ้นรัสเซียแล้วก็หุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะก็คือของ หุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ หุ้นอังกฤษจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะก็ให้เด่น5กับเด่น6จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ้ะเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5จ้ะ วิ่งรูดก็ให้6กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองนะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นก็ให้50 51 52 53จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองนะจ๊ะตัวรองก็ให้60 61 62แล้วก็63จ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวนะจ๊ะ ก็ให้แนวทาง ให้เล่นไปกราฟนำเนาะจ้ะตัวนี้ จ้ะแต่ว่าแต่ละมื้อจ้ะสำหรับหวยหุ้นเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่นะจ๊ะเฮาก็จะให้เป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเล่นง่ายเข้าง่ายกว่านะจ๊ะก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ เฮาก็เบิ่งของแนวทางหุ้นอังกฤษเรียบร้อยเนาะจ้ะก็ไปตามต่อนะจ๊ะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเลยเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ เด่น2จ้ะ กับเด่น3ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะเฮาก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน3จ้ะ วิ่งรูดก็ให้2กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นก็ให้31 32 21แล้วก็23จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้34 35 3 2 24จ้ะ แล้วก็25จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ ให้แนวทางให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะสำหรับเน้นเจาะของหวยหุ้นก็จะเข้ายากแน่นะจ๊ะเฮาก็จะให้แนวทางก็คือจะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะก็ลองเอาไป เล่นเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าเกือบทุกมื้ออยู่เนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็เบิ่ง ของแนวทางของหุ้นเยอรมันแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อแล้วจ้ะสำหรับ แนวทางหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้ตัวใดแน่เฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮากลับมาเบิ่งต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ หวยหุ้นรัสเซียก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะก็ให้เด่น7กับเด่น8จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ ก็ให้ฟันก่อนก็ให้ฟัน7จ้ะ วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้71 72 73แล้วก็74จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะ ตัวรองก็ให้82 83 84แล้วก็85จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวนะจ๊ะก็ให้แนวทาง ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่นะจ๊ะ เฮาก็ใส่แนวทางก็จะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้สิเล่นง่ายเข้าง่ายกว่าเนาะจ้ะก็ลองเอาไปเล่นกันเบิ่งเนาะจ้ะ ค่ะเป็นไดแน่นอจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะเบิ่งแนวทางหุ้น3รัฐของวันที่8กันยาไปแล้วเนาะจ้ะเทิงของหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ เบิ่งโตเด่นโตเน้นกันไปแล้วจ้ะมีตัวที่มักที่ชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไป เป็นแนวทางกันได้เนาะจ้ะเอาไปเสริมเนาะว่าเฮาจะเน้นหนักเน้นเบาเพื่อตรงกับตัวที่เฮาคิดไว้จ้ะ จ้ะท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลเด้อจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า